โครงการการพัฒนาเครือข่ายสังคมการเรียนรู้ โดยใช้เว็บไซต์นะครับ ก็คงจะพูดถึงในส่วนที่เป็น วิธีการในการดำเนินโครงการที่เป็นภาพรวมทั้งหมด นะครับ นั่นก็คือเราจะใช้หลักของการพัฒนาเชิงปฏิบัติการนะครับ ทีนี้คำถามที่ว่า แล้วมันจะลงไปสู่ตัว นักเรียนหรือว่าตัวครูได้ยังไงนั้น นะครับ ในส่วนของตัวนักเรียนเองนั้นก็คงจะ ให้จัดกิจกรรม นะครับตามที่คุณครูได้ออกแบบไว้ในหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งในตรงนั้นเราจะพูดถึง ลักษณะของการจัดกิจกรรมที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น Project Based Learning ในตรงนั้นนะครับ เช่นเราจะให้มีการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ตัวบล็อก นะครับที่เป็นจุดเด่นก็คือใช้ตัวบล็อกเนี่ยแต่ว่าให้เขียนบล็อกในลักษณะของเป็นบล็อกสาระการเรียนรู้ นะครับ อีกอันนึงที่ภายในกิจกรรมที่เห็นชัดเจนก็คือการเล่าเรื่องจากสาระการเรียนรู้นะครับ ในตรงนี้จะเป็นในลักษณะของการให้นักเรียนนั้นสร้างคลิปวิดีโอ แต่ว่าเป็นคลิปที่นำเสนอ ของสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มา แล้วเขาจะมานำเสนอหรือว่ามา present ได้ยังไง ณ ปัจจุบันเนี้ย นะครับ ถึงยังไงยังไงเด็กเขาก็มีการใช้ตัวที่เป็นโซเชียลมีเดียนี่อยู่แล้ว แต่ถามว่าเมื่อมันมี ทำไมเราไม่ เอาศักยภาพของตัวเนี้ย นำมาสู่กิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับการศึกษาในยุคปัจจุบันได้
ก็มุ่งเน้นให้ ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยโรงเรียนเนี่ยจะทำการสืบค้นนะครับ แล้วก็คัดแยกนักเรียนที่มีความสามารถที่หลากหลายแตกต่างกัน หาบุคคลที่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะครับ แล้วก็มาทำการที่จะมาให้มาเรียนนะครับ ตามโครงการของเราคือมาอ่านนะครับ มาเขียน แล้วก็มาเรียน แล้วก็มาเล่นละครหรือเล่นหนังประโมไทยของเรา ซึ่งถ้าภาคใต้เขาเรียกว่าหนังตะลุงนะครับ แต่ภาคอีสานของเราเราเรียกว่าหนังประโมไทยครับ ซึ่งคิดว่า น่าจะสามารถที่จะพัฒนา นักเรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ได้จริง แล้วก็ยั่งยืนได้นะครับ ให้เด็กมาอ่าน นะครับ มาอ่านแล้วก็มาเขียน อ่านคืออ่านอะไรครับ อ่านประวัติความเป็นมา อ่านบทละครประโมไทยนะครับ เราก็จะมาอ่านทีละตัวนะครับ อ่านแล้วหลังจากอ่านได้นะครับ เราก็จะมาเขียนตัวที่ท่านอ่านนั้นแหละ ตัวที่เด็กนักเรียนอ่านนั้นๆนะครับ เมื่ออ่านแล้วครับ แล้วก็มาเขียนได้แล้ว แล้วก็จะมาเรียน แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมา เล่นละครกันนะครับในช่วงที่เราเรียนในช่วงที่เราอ่านในช่วงที่เราเขียนนั้นน่ะเราก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เด็กมีความ สืบทราบศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ในคือสู่รากเหง้าของตนเองนะครับแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ย จะมีความสุขในการที่ได้เรียนมีความสุขและได้รับการยอมรับของสังคมต่อไป
ถ้าเรามองจากนี้คือโรงเรียนจะ จัดกิจกรรมที่จะสร้างนวัตกรรมตรงนี้เข้ามาเพื่อพัฒนาเด็กตรงนี้ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปสู่ถามว่าเกี่ยวกับวิชาการอย่างเดียวไหมไม่ใช่ครับ ตรงนี้คือมันจะเจาะลึกไปถึงชุมชน ตรงนี้คือความรู้ที่เราจะจัดตรงนี้ลักษณะเป็นกิจกรรมค่ายเกี่ยวกับด้านภาษา เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนไม่ได้ ตรงนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ ตรงนี้ลักษณะคือเราจะเชื่อมบูรณาการคือไม่ใช่เฉพาะครูโรงเรียน แต่เราจะดึงชุมชน องค์กรบริหารส่วนตำบลพระอะไรต่างๆ เข้ามาร่วมแก้ปัญหาตรงนี้คล้ายๆเป็นบูรณาการแล้วก็เชื่อมโยง ซึ่งตรงนี้ถ้าทำสำเร็จมันจะเกิดนักเรียนแกนนำขึ้น คือโรงเรียนเราจะมีกลุ่มโรงเรียนทั้งหมดอยู่7โรงเรียนด้วยกันตรงนี้นะครับ เราสามารถขยายผลไปสู่โรงเรียนข้างเคียงได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรม มันจะเป็นกระบวนการที่เราสามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ที่มันยั่งยืนนะครับ อย่างที่เราคาดหวังก็คือรู้เราเร้าพลัง ทำให้เด็กรู้ตัวเองก่อน เสร็จแล้วก็สร้างจากเด็กหลายๆ คนมารวมเป็นกลุ่มก้อน แล้วนำพลังที่เขาเกิดขึ้นไปขยายผลความรู้ทั้ง3ด้านกับนักเรียนเครือข่ายทั้งชุมชนและองค์กรต่างๆ ตรงนี้ครับ
จากสภาพปัญหาปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสังคม ซึ่งเป็นปัญหาโดยตรงกับสถานศึกษา โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากความเข้าใจผิด หรือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเพศศึกษาเนี่ยนะครับ หลายคนมองว่าเป็นการเรียนรู้ที่ น่ารังเกียจหรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดหรือสอนกับเยาวชน การจัดการเรียนรู้เพศศึกษารอบด้าน ในสถานศึกษาเนี่ย จึงเป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับสุขภาวะ ทางเพศนะครับ เขาจะได้นำไปตัดสินใจเพื่อ ดำเนินชีวิต ของเขาได้ให้มีประโยชน์ เราคาดหวังว่า โครงการเราเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นถึงแม้จะเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นที่ตัวนักเรียนเราดูที่เพื่อน หลังจากเพื่อนเราก็จะไปสร้างเจตคติที่ดีให้กับผู้ปกครอง หลังจากผู้ปกครองก็หวังว่ามันจะเข้าสู่ชุมชนได้ในอนาคตครับ